สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านไปเที่ยวที่จังหวัดตราด และพาไปกินของอร่อยที่จังหวัดตราดไปกันครับ และตอนนี้ทีมงานกำลังไปร้านทำขนมไข่ เตาถ่านครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมวันนี้มาจังหวัดตราดครับ
อะไรไม่เคยทำก็ได้ทำ
เขาเรียกขนมอะไรนะขนมอะไรนะ
ขนมไข่จ้า
ขนมไข่ครับวันนี้มาทำขนมไข่ครับท่านผู้ชม
ดูหน้าแม่ค้าไว้นะคะ
ขนมไข่ขึ้นชื่อนะครับใช่ไหม
ถ้ามาวันนี้คุณยายแจกสูตร
แจกทุกวัน
ขึ้นชื่อขึ้นชื่อ
จะแจกเฉพาะวันนี้อ่ะใครอยากได้กลับไปเลย ไม่หวงเลย ไปทำกันไม่ได้เลยอ่ะ
ลูกค้าคุณยายมาจากไหนรู้เปล่าเนี่ย
อันนี้ก็มีเจ้าของค่ะ
ค่ะหนูสั่งมา20เพิ่งจะได้6ถุงเอง
<laughs>
เดี๋ยวคุณยายเร่งมือ
ตายแล้ว วันนี้ทีมงานสั่งขนมไข่จากคุณยาย20
เร่งหน่อยค่ะคุณยายเร่งหน่อย
อยากจะซื้อเป็นชิ้นๆไปกินกับกาแฟ
ถุงครับท่านผู้ชม คุณยายทำไม่ทันก็เลยช่วยคุณยายทำครับท่านผู้ชมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เตาถ่านใช่ไหม
ค่ะทานค่ะ
อ๋อเตาถ่าน
ค่ะขอบคุณค่ะ
แบ่งพี่ก็ถุงหนึ่งใช่ป่ะ
แป้งหนูใส่ถุง อ่ะถุงเท่าไหร่
อ๋อลูกค้าเขามารอคิว
ถุง10 ลูกโอเคถุง10 ลูกนะ
อันนั้นนะคะ
อันไหนคะ
ไม่เมียงแยะเมียงไม่
อันที่ยกมาจากเตาอะค่ะ
อ๋อจะเอาที่ร้อนๆ
เยะ เจ้าร้อนๆ
ก็อันนี้เพิ่ง
ครบชิ้นไหมคะ
ขอขายเนี่ยมาจากถุงเพิ่งแกะเมื่อกี้
ไม่เจ้าร้อนๆใส่ไข
เอาร้อนๆใส่เลยค่ะคุณ
ร้อน
่
แม่ใส่เลยคุณแม่ใส่เลย
ๆวันนี้ลูกค้าเขามารอท่านผู้ชมอันนี้ก็
ไม่รู้เหมือนกัน เราไม่ต้องมัดถุงแล้วเดี๋ยวมันขึ้น
ไม่ต้องมัดก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวมันจะร้อน
อ่ะ
ยายถุงละ10
ค่ะ
ชิ้นใช่ไหม
จ้ะจ้ะโอเคค่ะ
คุณยายทอนตังค์
2 4 6 15 บาท
ขนมไข่ก็ประกอบ ไข่ไก่ น้ำตาล แป้ง สาลีอเนกประสงค์ น้ำมันพืชน้ำตาลครับท่านผู้ชมครับ ส่วนจะรสเด็ดหรือไม่เด็ดก็แล้วแต่เทคนิคการทำอีกต่างหากท่านผู้ชมครับแต่ละเจ้าจะต่างกันครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งบางเจ้าอาจจะมีเทคนิคมีส่วนผสมเพิ่มเติมอีกท่านผู้ชมครับ เช่นผงฟู น้ำตาลก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาวท่านผู้ชมครับ ไข่ก็จะเน้นไข่ไก่จะเป็นไข่แดงนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับลูกค้าขอบคุณครับลูกค้า
อยู่นี่ก็เป็นผู้ช่วยเจ้าของร้านแล้ว
ขออนุญาตนะคะขออนุญาต
เอาเลยค่ะถ่ายรูปไปเลยค่ะเบอร์โทรค่ะ
ถ่าย
ถ่ายไหมคะ
เดี๋ยวขยายได้
เพราะว่าคุณ ยายไม่มีเวลาบอกเบอร์ค่ะ อย่าตกนะแม่นะเดี๋ยวยายเขาทำอีกนะเดี๋ยวบ่นนะ
ส่วนเตาที่ใช้อาจจะเป็นเตาอบหรือเตาถ่าน และได้ความถนัดของ
นี่ค่ะ
แม่ค้าแต่ละคนของท่านผู้ชม
เราจะไปเปลี่ยนอาชีพแล้วนะ
เลย
เราขอถูกคุณยายแล้ว
เอาเลย
ยายให้จริงมั้ยเนี่ย
กิน
เฮ้ย
จะไปหลอกทำไม เอาได้ก็เอาไปเลย
เอาได้เอาไปเลย
ไอ้ทางนู้นมันมีขายไอ้นั่นขายได้ขายไม้ตรงกลางอ่ะ
มี
มันไม่อร่อยเหมือนยายทำ
ที่บ้านมีทาน ก็ถึงว่าไงก็เราไปทำ
เผาได้เลยไม้ตรงกลางอ่ะ
มันหนักๆมันหนัก
มันแรง มันแรงมาก
ขนมไข่เตาถ่านใช่ไหม
ใช่ใช่
มันแรง
อ๋อ
ออกทีวีกี่ช่องแล้วคะ
โอ้อย่าให้พูด
อย่าให้พูดเลย
ไม่อยาก
ยายพูดเลย
อย่าให้พูดเลย
มันอยากถ่ายก็ถ่ายไปเถอะ
ร้านขนมคุณยายนี่ขายดีมากๆครับท่านผู้ชมครับ อ๋อ
มีเยอะเลย
ไม่รู้อ่ะ
ยายหนูใส่ถุงแล้วนะ
หมดยังนั่นน่ะแห้งยัง
อันนู้น
นี่ห้า
แห้งเย็นยัง
นี่ห้าอัน
อันนี้เย็นแล้วอันนี้
เอาไปเอาเตรียมอันนี้มันให้มันเย็น
เย็นกว่า
อันนี้ต้องรอก่อนเหรอ
ก่อนนะต้องให้รอเย็นก่อนนะเดี๋ยวมันเป็นไอร้อน
นี่นะครับท่านผู้ชมเตาถ่านนะครับ
อ่ะได้ได้
มันเป็นไอไงออกไอ
ขนมไข่
งั้นเดี๋ยวหนูรอน้องรอ
ร้อน
รอให้มันเย็นก่อนลูก
ก่อน
ขนมไข่ของสุตรคุณยาย
ระหว่างรอนะคิดไปกี่ถุงแล้วเนี่ยสอง
มาซื้อคุณยายกันซื้อตอนแรกถุงหนึ่ง
เนี่ย
กินหน้าร้านไป เอาอีกถุงแล้วกัน
<laughs> จะซื้อแค่สาม
22
เออ
ตอนแรกจะซื้อแค่สาม
หลังจากนั้นก็เลยก็ซื้อไปเยอะเลย แล้วก็จบด้วยการยืนกิน
เขาบอกว่า
เลยเถิดเป็นห้า
ก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นน่ะ ก๋วยเตี๋ยวร้านเมื่อกี้นะต้องรอคนนั้นก็เยอะ
ลา
ขึ้นชื่อเหมือนกัน
เป็นชื่อเหมือนกันใช่ไหม
เมื่อกี้มีคนมาสั่งทำอะไรนะ สั่งไว้
ไก่อันเมื่อกี้หมึกใช่ปะหมึกเมื่อกี้ถ้าพ่อเห็นมาเดินระหว่างทางอ่ะจะมีหมึกขายเมื่อกี้พลอยไปเขามีคนมาซื้อบอกว่ารอคิวหน่อยนะคะประมาณ100
อืม อ่า อ่า
กว่าไม้
เรามาเตาไม่เสร็จ
เรามาตอนยังไม่เสร็จเราก็สั่งไปแล้ว30
ใช่เรามาตอนเริ่มเลย
ใช่
อ๋อเมื่อกี้ที่ไปให้พ่อใช่ไหม
ยอด
ใช่ใช่
ค่ะ
อ๋อ ขึ้นชื่อเยอะท่านผู้ชม
ขึ้นชื่อ
ของกินเยอะ
ของเมืองตราด
จริงๆเขามีขนมแม่หนอมปะป้าหนอมปะ
นี่คือจังหวัดตราดครับท่านผู้ชม
คุณยาย อร่อยไหม
อยู่
สภ
สาวยายหนอม
าพบรรยากาศทั่วไปจังหวัดตราด
สาวยายหนอมเขาทำ
อ๋อ
น้อง
จังหวัดก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ท่านผู้ชมแต่เศรษฐกิจเขาดีนะครับ
มันเป็นบ้านเราเป็นอะไรนะ
ฝนตกบ่อย
บ้านเรามัน
ฝนตกบ่อยท่านผู้ชม
รสช่องรส
ฝนต้องตกปลายๆท่านผู้ชมครับ
เขาดังขายทั่วประเทศ
ห้าดาวของห้าดาว กล้าเอ้ยกระโดดมานี่
นี่อ๋อโอเคโอเคโอเค
ท่านผู้ชม
ยัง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 จบแล้ว
ก็น่าอยู่อากาศไม่ร้อน
ใจเย็นเย็น เย็น
ดูนะคะ เอากี่ชุดคะ
12
12ของคนนั้นอีก5อีก17 17ของพี่คนนี้
ลูกค้าคุณยายเข้ามาอีกแล้วครับท่านผู้ชม
แล้วอีก 17ชุดจะถึงพี่คนนี้
ใช่ค่ะ
7ชุด
17เตาอ่ะ
รอได้
ค่ะ
ขอบคุณในความดีใจ
อันนี้ก็รอคิวไม่ได้ท่านผู้ชมกลับไปละ2 คน
ยายไปตอกไข่แล้วแป้งหมด
แต่มันคลาสสิกทำได้ต่อ
อืม
ครับ
ชิมได้
มาแล้วเธอมา
โอ้
ไปช่วย
ยายรู้ได้ไงว่ามันได้
ขอบ
เขา
คนเรียกแล้วนี่
ขายมากี่ปีแล้วใช่ไหมยาย
ขอบมึงนะ
นี่มาเธอ
ต้องดูไฟเป็นถ้าดูไฟเป็นแล้วก็เผาได้ไม่จะมาหรอก
ยายนี่หนูใส่ถุงได้ยังอะคะ
ไหนอันนั้นเย็นยังไง
ไม่รู้ยายจับเลย
อ้าว
จับจับลูกจับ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 เอา
กำลังเลย
ยายว่างี้ยายว่างี้เย็นยัง
ไม่ให้มันอุ่นอ่ะเดี๋ยวมันจะอายมันออกอายร้อนมันจะออกมันจะเป็นนิ่มๆมันจะไม่กรอบนะคะน้อง
ยายว่างี้เย็นยัง
ใส่ได้แล้ว
โอเคเล็บสวยนะ
อยู่ข้างบ้าน
อ๋อ
นานๆก็ทำได้ยิงไม่เอาไหวบ่อย
เล็บขี้เกียจเนาะอย่างนั้นน่ะ
อืม
ไม่ทำบ่อยอะ ไหวไม่ไหวอะ
คุณยายทำมากี่ปีแล้วนะเมื่อกี้
ขนมอะไร
ครับ
ครับ
40-50 ปี
อ๋อนี่คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
77 เอง
77
ยังไม่ 80 อะ
77 เองยังไม่80เลยอีก 3 ปี
เดี๋ยว 80ก็ทาน ต้องทำแล้ว
คานมาทำต่อ
แต่บอกให้ไปทำขายที่
ลูกค้าเรียกร้อง
สมุทรสาครเขาก็แย่งกันดูสิเอาพี่ปอไปตักลง
สมุทรสาคร
เดิมทำอาชีพอะไรคุณยาย
ทำอาชีพนี้แหละตั้งแต่สาว
ก่อนอะไร
ครับ
ขายสารพัด
อ๋อ
ขายกับข้าวขายขนมขาย
อืม
ได้ทุกอย่างเลย เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้ว
นี่คนหากินยากนะอย่างเงี้ยทำด้วยมือ
หมดแล้ว ไปกินนมครบหน้าหมูไหม
ๆไม่เคย
ไม่เคย
ไม่ได้แล้ว
ท่านผู้ชม
ยายทำขายอีกสิ
คุณยายเขาจะมีสูตรลับอยู่
ไม่เอาแล้ว ขอลาแล้ว
ขอลาแล้ว
ท่านผู้ชม อบเตาถ่านท่านผู้ชมครับ
จะถึงคนฝากไหมอ่ะ20 ชุดยังไม่ถึงเลยเดี๋ยวขึ้นรถก็ 3 แล้วใช่ไหม
เดี๋ยว ก็กินไปแล้วเดี๋ยวก็กิน ก็เป็นน่าจะเป็นรูปเธอ
ตอนนี้อะไรร้อนกว่าไฟรู้ไหมไก่คุณยาย
ไม่ร้อนหรอกคอยไหวก็คอย
ที่รักหยิบที่รัก หยิบมือถือไว้
เหลืออีก13 ชุด ใช่ไหมเอ้17ดิ
เข้ามาเลย
เหลือ17 ชุด
เขาไม่ได้เข้า
ค่ะอีก17 ชุด
คิว ขาดอีก17ชุดค่ะ
อีก17ค่ะ
17ค่ะ
เดี๋ยวแวะมาใหม่นะคะ
ช่วยคุณยายขายแล้ว
ไม่ช่วยเราก็ต้องปล่อยไปเถอะ
นี่ครับเวลาเขาหยอดขนมครับท่านผู้ชม
อืม
ยายหยอดขนม
แม่มันอยู่เนียนๆใกล้ๆเลย
ใช่
อืม
ก่อนทานกับข้าวขายดีจะตายทำแล้ว
เหนื่อยอ่ะ
ทำห่อหมกทำไอ้
ทางฝั่ง
ชิ้นทำ
ครับ
ปลอดมัน ทุกอย่างสวย
ท่านผู้ชมแม่นยำนะครับท่านผู้ชม หยอดทีเดียวพอเลยพอเลยท่านผู้ชม
นางควักซื้อขนม
หยอดพอเดียวพอดีพอดี
เรียกเขามา แล้วก็ไม่ แล้วก็ขายให้เขาไม่ได้
ฝีมือคุณยายนี่แม่นมากครับท่านผู้ชมครับ พอดีพอดีเลยครับท่านผู้ชม ดูครับ
เราซื้อฝากใครบ้าง
เคล็ดลับ
เห็นไหมความอร่อย
ช่วงเช้านี่มีคนมาต่อ
ประมาณ20 กี่อ่ะ
จริง
คิว กี่เจ้า
อุ้ย
จริง
ไม่กลับไปประมาณ3-4เจ้าแล้ว
3-4 เจ้าแล้วครับ
ทำไม่ทัน
พอดีลูกค้าคนนี้เข้ามาจองคิว
แล้วนี่ขนมไข่ใจเย็นนะคะเนี่ยชื่อร้าน
ของเรากี่คิวนะ
มาจอง20ชุดเราเพิ่งได้ไปแค่ไม่ถึง
กี่ถุง นี่20 ชุด
10
10 10ใช่ไหมเอามาเอาเตาฉันมา
ยังไม่เหลืองนะ
ใกล้ๆไงใกล้ๆก็เลย
ได้
อืม
ร้านมันไม่อยู่มันไปเกาะหาย
แป้งอะไร
สาลี่
อันนี้แป้งอะไรครับยาย
แป้งมีข้าวว่าว
แป้งมีกาว่าว
ตาเบ้าตาเบ้า
มา เออมาเลย
สวยครับคุณยายเขากะแบบพอดีพอดีเลยครับคุณผู้ชม สวยมากสวยมาก
ยายนี่ต้องใส่หนึ่ง portion อะหนึ่งรอบอะแกขายได้กี่เตาอะ
อ่ะ
ไม่เคยนับ
ไม่
ไม่เคยนับ ทำไปตีได้แค่10 ลูกเองไข่อ่ะเพราะว่าเตามันไอ้เครื่องตีมันเล็กไง
ปะคะ อ๋อ
มันตีมากไม่ได้ต้องตีไข่แดง10 ลูก
ค่ะ
แค่นั้นเอง
นี่ครับคุณผู้ชมเวลาหยอดขนมแล้วก็จะมีอีกเตาหนึ่งมาวา
ความหน้าลงไปตาพัดลมจะได้ไปถึง
งทับอยู่ท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้ไอร้อนออกครับท่านผู้ชม
อบข้างบน
อบข้างบนด้วยครับท่านผู้ชมครับ
เราอบโบราณ ทุกอย่างอบอะไรนะสมัยก่อน ยังไม่ได้ พูดใจเย็นๆ
ได้แล้วแหละ
อบน้ำมัน
เผ็ดจริงอ่ะ ไข่เกินอ่ะ
ไม่เกิน
อย่างนี้น้ำมันมะพร้าวเหรอฮะที่หยอดเนี่ย
น้ำมันมะพร้าวค่ะ
มะพร้าวอ๋อ อันนี้ มะพร้าว
ก็คือฟูตรงนั้นแล้วมาใส่แป้งตรงนี้เหรอยาย
ใช่
เหรออ๋อ
ใส่แป้งนี้
นั่นมีแค่ไข่นะที่เขาตีมีแค่ไข่
มันก็มีสองเตาอย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็มีสองเตา
หนูไอ้นี่ให้แล้ว
สองเตาครับ เตานี่คือเป็นแบบพิมพ์ เตาล่างส่วนเตาบนนี่คือ เป็นเตาที่ให้ความร้อนด้านบนท่านผู้ชมครับอบข้างบนให้มันเพื่อให้มันสุกด้วยท่านผู้ชมครับ
9 11
สังเกตดูเคล็ดลับของคุณยายทำมันจะทำให้แบบ รสชาติมันกรอบหอมอร่อยครับ
3 3 3 1 3 3 3 1
ถ่านสำรองอยู่ข้างล่างท่านผู้ชม ถ้าถ่านข้างบนมันน้อยลดลงก็ยกถ่านข้างล่างมาใส่ ถ้าถ่านข้างล่างมาละอุก็เอาขี้เถ้าไปใส่ครับท่านผู้ชม เมื่อกี้หยอดน้ำมันละ นี่คือทานน้ำมันละนี่ก็หยอดแป้ง
อ๋อ
วิธีการหยอดคุณผู้ชมครับ แต่พอดีแต่ละคำแต่ละคำคุณผู้ชม แต่ว่ามือคุณยายนี่แม่นมากครับ ดูครับ ยกเตาบนออก ข้างล่างจะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมครับ
ช่วยกันใหญ่
<laughs>
กลับหน้ากลับหน้า
อ๋อ
เราค่อยใส่น้ำตาลต้องตีให้ฟูก่อนแล้วค่อยใส่น้ำตาลู
ป แล้วก็ใส่น้ำตาลทีหลัง
ยายใส่เยอะไหมอ่ะ
อันที่ก็ไปเทลงไปอีกน้ำตาล
ครึ่งถุงมาค่ะยาย
ก็แล้วแต่ไข่กิโลก็ใส่น้ำตาลไปกิโล
10 ฟองนี่กี่โล
ฟองนี่6 ขีดเอง
6 ขีดก็ใส่ไป6 ขีด
อ๋อ
8 9 10 11
ตอนนี้ลูกค้าต้องตักขนมเองนะท่านผู้ชม
อันนั้นก็เป็น18เดี๋ยวเตาเนี้ยได้ละ เตาเนี้ยครบ
อีกเตาหนึ่งใช่ไหม
ไม่ค่อยกิน
ครับ
เอาไปไปกลับหน้ากลับหลัง
ทำเหรอ
แม่นเหรอ
โอเคครับอันนี้ ฝึกหัด
การตีไข่ใหม่ๆเนี่ยมันจะเปลืองแป้งหน่อยต้องคน
แม่ค้าฝึกหัด
อ๋อ
เดี๋ยวพอมันคืนตัวหน่อยลงกับแป้งมันก็น้อยลง
คุณยายใจดีครับท่านผู้ชม
ยายให้สูตรด้วยนะ
ต่อไป
จำไหม
<laughs>
ว่าดิ
จำไหมจือไหมเขาให้สูตรแล้วจือไหม
คุณยายใจดีให้ช่วยทำด้วยครับท่านผู้ชมครับ
ไข่ลงน้ำตาลลง ทำไปดิ
ไข่โลน้ำตาลโลหนึ่งต่อหนึ่ง
ยายบอกให้สุดแล้วเดี๋ยวรอบหน้าก็เจอหน้าพวกเราอีก
ก็แป้งเอาเอง
แล้วก็แป้งก็กะเอาเอง
แล้วแป้งนี่บอกไม่ได้
เพราะยายก็ไม่รู้
บอกไม่ได้
ยายก็ตักเอาตักเอาก็ดูเอาตักใส่
ตากเอาตากใส่เอา
ความชำนาญ
ตักใส่เอา
ถ้าหากน้อย
อ๋อแปลว่าน้ำตาลเยอะแป้งน้อย
ไม่ใช่ เป็นแป้งน้อย มันหน้ามันก็ยุบถ้าแป้งมากน้ำปูใช่ไหม มันก็แป้งมามันก็ไม่ไหว
ทำไมอะคะมันไม่อร่อย กินได้ถ้าฉันไม่ชอบแต่ฉันกินได้
ท่านผู้ชมตอนนี้ สั่งขนมไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดิน
อันนี้กี่อันแล้วคะ
ท่องตลาด จังหวัดตราดครับท่านผู้ชมครับ อากาศวันนี้ก็ เย็นท่านผู้ชม เย็น ไม่ร้อน มีฝนลงครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับท่านผู้ชม และสำหรับคลิปนี้หากท่านดูจบแล้วฝากท่านกดติดตามและกด Subscribe หรือกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้ทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ